สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชาร์จแผงโซลาร์เซลล์เข้า Power Station ตัวนี้หลายท่านสอบถามมาชาร์จกับแผงได้ไหมชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยได้ไหมถ้าจะใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ใช้แผงขนาดกี่วัตต์กี่แผงคลิปนี้ผมพามาทดสอบครับ Pecron Power Station ตัวนี้รุ่น หนึ่งพันห้าร้อย แอล เอฟ พี หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือความจุแบตเตอรี่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก วัตต์ชั่วโมง แอล เอฟ พี คือชนิดแบตเตอรี่ในนี้คือลิเธียมไอออนฟอสเฟต Power เนี่ยอินเวอร์เตอร์แปลงไฟได้ถึง สองพันสองร้อย วัตต์ครับผมถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเคยใช้ตัว อี หกร้อย มาแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์อินเวอร์เตอร์นะครับชาร์จกับแผงโซล่าเซลล์ได้ชาร์จกับไฟบ้านได้ชาร์จในรถยนต์ได้ทีนี้การชาร์จไฟจากแผงโซล่าเซลล์เข้าอุปกรณ์ใดๆก็ตามเราดูที่ตรงไหนเราดูที่สเปคเครื่องครับว่าเขา ให้ชาร์จแรงดันไม่เกินกี่โวลต์ ดี ซี นะครับแรงดัน ดี ซี ไม่เกินเท่าไหร่เราต้องจัดแผงอนุกรมหรือขนานแผงให้แรงดันไม่เกินตัวเครื่องนี้รับได้นะฮะในนี้มี เอ็ม พี พี ที อยู่เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ผมจะใช้ชาร์จเข้า Power Station นะครับห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สอง แผงนะครับใน Power Station กำหนดไว้ว่าชาร์จไฟ ดี ซี ได้ไม่เกิน เก้าสิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับตัวนี้แผงไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์ถ้าอนุกรมกัน สอง แผงนะครับแรงดันมันเกิน เก้าสิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับไฟจะไม่ชาร์จนะครับระบบจะไม่ชาร์จให้เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ต่อขนานกันนะครับสองแผงตัวนี้ วี โอ ซี คือโวลต์ลอยโวลต์สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า โวลต์ทั้งสองแผงนะครับเพราะฉะนั้นถ้า สี่สิบเก้าจุดห้า อนุกรมการแรงดันจะเพิ่มขึ้นเกิน เก้าสิบห้า โวลต์ซึ่งมันมันปิ่มมากนะครับถ้าเกินใน Power Station เขาก็มี protection ก็คือจะไม่ชาร์จเลย ผมอาศัยการต่อขนานกันครับสองแผงนะครับตัวนี้ Power Station นะครับ ชาร์จไฟ ดี ซี ได้สูงสุด เจ็ดร้อย วัตต์ถามว่า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สองแผงมันก็เกินอีก หนึ่งพัน วัตต์ไม่เป็นไรครับสามารถทำได้แต่แรงดันอย่าเกินมันก็ชาร์จได้เต็มกำลังที่ เจ็ดร้อย วัตต์ของมันนั่นแหละแล้วอีกอย่างการชาร์จกับแผงโซล่าเซลล์เนี่ยคือชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยอันนี้หลายท่านยังสงสัยว่ามันใช้ได้หรือเปล่าชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยทั้งวันในโหมดของแผงโซล่าเซลล์นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับในการขนานกัน เราต้องใช้ เอ็ม ซี โฟร์ สองแผงเนี่ย เอ็ม ซี โฟร์ ขนานแต่ถ้ามากกว่าสองแผงผมแนะนำให้ขนานผ่าน busbar นะก็คือเราต่อ เอ็ม ซี โฟร์ เข้ามาแล้วไปที่ busbar นะครับตัวนี้สองแผงใช้ขนาน เอ็ม ซี โฟร์ ได้อันนี้ผมทำขึ้นมาเองก็คือต่อสลิปสายไฟตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าหัวแบบนี้นะครับ เป็นชุดแบบนี้นะครับชุดนี้คือชุดฝั่งตัว บวกนะครับ ตัวนี้คือลบผมแปะสีดำนะครับ ทีนี้ปลาย เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ บวกก็ต่อเข้าบวกแบบนี้นะครับ ลบก็ต่อเข้าลบแบบนี้นะครับ แล้วเอา สองสายเนี่ยไปต่อเข้าที่ Power Station ครับ ใน Power Station เขาจะมีชุดชาร์จมาในกล่องแบบนี้เรียกว่า Accessory การชาร์จไฟ การเอาไปใช้อันนี้ ปลั๊ก สิบสอง โวลต์ เอาไปใช้กับปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ได้ มันมีพอร์ตมาให้นะครับ อันนี้สายสำหรับชาร์จไฟบ้านครับ ตัวนี้สายสำหรับชาร์จกับแผงโซล่าเซลล์คือแบบนี้ต้องมีหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ และตัวนี้ เอ็ม ซี โฟร์ เนี่ยมาค่อนข้างสากลครับ รับด้วยตัวเมีย เพราะว่า เอ็ม ซี โฟร์ ของแผงเนี่ยตัวผู้จะเป็นบวก ตัวนี้บวกก็จะเป็นตัวเมีย อันนี้สากลเลยนะครับ แล้วก็หัวแบบนี้ชาร์จกับรถยนต์ครับ ผมหยิบหัวตัวนี้มาเพื่อที่จะชาร์จกับแผงโซล่าเซลล์ ฝั่งนี้คือจุดที่เราจะชาร์จไฟนะครับ ชาร์จกับแผง ชาร์จกับรถยนต์ แล้วก็ชาร์จไฟบ้านตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์นะครับ ตัวนี้บอกไว้เลยนะครับ ชาร์จกับ ดี ซี หรือแผงโซล่าเซลล์เนี่ยแรงดัน สามสิบสอง โวลต์ ถึง เก้าสิบห้า โวลต์ ดี ซี กำลังชาร์จสูงสุดได้ที่ เจ็ดร้อย วัตต์นะฮะ ตรงนี้ชาร์จแผงนะครับ ก็เสียบตรงนี้เข้าไป แล้ว เราเสียบกับแผง โดยที่เรายังไม่ต้องเปิดเครื่องก็ได้เวลาเราชาร์จ มันจะทำการชาร์จ แล้วก็หน้าจอจะแสดงที่นี่เองนะฮะ เอามาครับผม สายบวกนะครับ บวกตัวเมียเขาบอกไว้หมดตรงนี้ เราก็เสียบ รับเข้าไปนะครับ สายลบ เสียบรับเข้าไป เรียบร้อยนะครับ รอสักครู่นะครับ หน้าจอแสดงแล้วนะฮะ ตอนนี้ไฟชาร์จมาแล้วนะครับ อยู่ที่ หกร้อยสิบหก วัตต์ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีก็คือตามแดดเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ไฟก็จะทำการชาร์จเรื่อยๆเนี่ยครับกำลังชาร์จ หกร้อยสิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็แรงดันแบตเตอรี่ ห้าสิบสี่จุดสอง นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์เลยนะฮะ ชั่วโมงที่จะเต็มเหลืออีก ศูนย์จุดห้า ชั่วโมงนะครับ ก็คืออีกครึ่งชั่วโมงก็จะเต็มนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผมชาร์จไฟมา สักหน่อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถกดเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้ กดตรงนี้ ดี ซี นะครับ กดอีกก็จะเป็นแรงดันแบตเตอรี่นะฮะ ชั่วโมงการชาร์จก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้งานอะไร เราชาร์จอย่างเดียวนะครับ ทีนี้สเปคตัวนี้นะครับ อี หนึ่งพันห้าร้อย คือความจุแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก วัตต์ชั่วโมง ชนิดแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ฝั่งชาร์จไฟ ปล่อยไฟได้ถึง สองพันสองร้อย วัตต์ตรงนี้ครับ มีพอร์ต สองพอร์ตมาให้ แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้มาให้ ฝั่ง ดี ซี นะฮะ ชาร์จมือถือแล็ปท็อปต่างๆ แล้วก็ปลั๊ก สิบสอง โวลต์ตรงนี้ สามารถเอาไปเสียบปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ ประมาณ สองร้อย วัตต์ได้ เอาไปใช้ที่บ้านสวนนะครับ ปลั๊ก สิบสอง โวลต์ครับ ตรงนี้ นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ สามารถสั่งงานผ่าน Wi-Fi ได้เราต้องเชื่อมต่อแล้วก็ไปโหลดแอปนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการชาร์จไปด้วย ใช้ไปด้วยนะครับ อันนี้เครื่องชงกาแฟนะครับ นะครับ เครื่องชงกาแฟแบบ Home Coffee ทำกาแฟกินเองที่บ้านนะฮะกำลังการกินไฟสูงสุดของเครื่องนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ผมจะใส่กาแฟไปยังดูก่อนได้แล้วกาแฟนะครับ อันนี้เป็น กาแฟสดนะครับ เวลาเรากดเครื่องก็สามารถที่จะกินได้เลยนะครับ เสียบเราก็เสียบกับตัวนี้แล้วก็ใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับ เราเสียบปลั๊กมันจะยังไม่ทำงานนะครับ จนกว่าเราจะกด เอ ซี ค้างนะฮะ พอหน้าจอแสดงแล้วจะมีเสียงรีเลย์ดังนิดนึงแก๊ก ไฟถึงจะปล่อยออกนะฮะ อันนี้ชาร์จ หกร้อยสิบเก้า วัตต์นะครับ ทีนี้พอดึงใช้ไฟนะฮะ ตอนนี้ เครื่องทำงานแล้วผมยังไม่กดเครื่องชงกาแฟนะครับ นะฮะ ชั่วโมงการใช้งานจะเป็น เก้าเก้าเก้า ชั่วโมงก็คือยังไม่ได้ดึงใช้ไฟคือชั่วโมงการใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ผมจะกดตัวเครื่องชงกาแฟนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ การกินไฟนะครับ ตอนนี้ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด วัตต์นะครับ ชาร์จ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ วัตต์ เพราะอะไรทำไมลดลง มันแบ่งไปบายพาสครับ ผมจะกดให้มันชงนะครับ เมื่อกี้มันเตรียมเครื่องชงแล้วนะครับ ตอนนี้การกินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แล้วก็การชาร์จไฟเนี่ย เข้าอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ที่เหลือมันบายพาสขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ อ่า เครื่องชงกาแฟก็จะตัดเป็นบางช่วงนะครับ นี่ครับ ชาร์จอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ใช้ไฟอยู่ด้านล่างนะฮะ ชั่วโมงการใช้งานถ้าแบบนี้ได้อีก หนึ่งจุดสาม ชั่วโมง เพราะว่ามันกินไฟเป็นพันวัตต์เลยนะครับ แป๊บเดียวก็ชงกาแฟเสร็จแล้วนะฮะ การกินไฟก็จะลดลงแบบนี้ การชาร์จไฟก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ขีดแบตเตอรี่ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ชั่วโมงการใช้งานก็จะเป็น เก้าเก้าเก้า หมายถึงว่าเราใช้ได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้เปิดใช้ไฟอีก ถ้ามีการเปิดใช้ไฟอีก มันก็จะลดลง เดี๋ยวผมเปิด blower ครับ กินไฟอยู่ที่ หกร้อย วัตต์สูงสุดนะครับ ดูตอนผมกด blower นะครับ ตัวด้านล่างนะครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด วัตต์นะฮะ แล้วก็ชาร์จไฟ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ตัวนี้ ชั่วโมงการใช้งานยังอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า เป็นบางช่วงเวลา เพราะว่า มันชาร์จไฟได้มากกว่าที่ blower กินนะครับ มันก็จะเป็น เก้าเก้าเก้า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แดดอ่อนการชาร์จไฟน้อยกว่าที่แผงผลิตได้ นะฮะ การใช้ไฟมากกว่าที่แผงผลิตได้ ชั่วโมงการใช้งานก็จะขึ้นมานะครับ นะครับ สี่ร้อย แปดสิบสี่ วัตต์ของโบเวอร์นะฮะชาร์จไฟ เหลือที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ อันนี้คือการชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยได้ปกติเลยนะครับในภาคของโซลาร์เซลล์ กาแฟก็ได้แล้วนะครับ คำว่าสเปคของ Power Station น่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะเอาไปเลือกว่าเรา ต้องการใช้ตัวไหนนะครับเราเลือกจาก หนึ่ง อินเวอร์เตอร์เขาให้มากี่วัตต์ครับ สอง ความจุแบตเตอรี่มาเท่าไหร่ สาม ชาร์จไฟเร็วแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นแผงโซล่าเซลล์หรือในไฟบ้านนะครับตัวนี้นะครับ เก้าสิบห้า โวลต์ ดี ซี ชาร์จไฟในภาค ดี ซี เนี่ย เจ็ดร้อย วัตต์นะ สี่ร้อย วัตต์ สอง แผงต่อขนานกัน ห้าร้อย วัตต์ สอง แผงต่อขนานกันมาได้ แรงดันไม่เกิน เก้าสิบห้า โวลต์ ดี ซี สามารถชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์ไปด้วยใช้ไปด้วยก็ได้นะฮะกำลังการใช้งานขนาดนี้เราสามารถเอาไปใช้ในบ้านสวนได้ไปแคมปิ้งนะครับหรือไปนอนบ้านสวนอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์ สำรองช่วงไฟดับได้อย่างดีเลยนะครับถ้าไฟดับเราเอาตัวนี้ไปตั้งแล้วเอาตู้เย็นมาเสียบเอาหม้อหุงข้าวมาเสียบก็ใช้งานได้ต่อได้เลยนะครับในช่วงไฟดับแบตเตอรี่ขนาดนี้ถ้าชาร์จไฟเต็มนะครับไม่ใช้อย่างอื่นเลยถ้าต้องการ standby ตู้เย็นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเพราะว่าตู้เย็นวันหนึ่งจะกินไฟประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตู้เย็น ห้าถึงเจ็ด คิวประมาณนี้นะฮะแต่โดยทั่วไปเราใช้งานไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวมันก็จะทำการแชร์กันไปนะครับหนึ่งสำรองไฟดับ สอง งานแคมปิ้ง สาม ถ่ายทำนอกสถานที่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สเปคค่อนข้างดีใครที่สนใจนะครับผมจะแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ใต้คลิป ที่คอมเมนต์นะครับก็เข้าไปดูได้ราคาอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทครับตัวนี้นะครับมีจำหน่ายทั้งใน Lazada และ Shopee นะครับก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผมเองใช้มาสักพักแล้วแล้วต้องบอกว่าตัวเนี้ยผมใช้งานทุกวันในการชง กาแฟสดแล้วก็ใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับก็คือเป็นการทดสอบใช้งานแบบปกติเลยนะฮะชาร์จไฟจากแผงโซล่าเซลล์ชาร์จไฟจากไฟบ้านถ้าชาร์จไฟบ้านจะเร็วนะฮะประมาณ หนึ่งจุดแปด ชั่วโมงถ้าแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลยถ้าชาร์จกับแผงโซล่าเซลล์สองแผงขนาดนี้ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงกรณีแดดปกตินะครับแต่ชาร์จรถยนต์จะนานที่สุดนะครับเพราะว่ารถยนต์จ่ายไฟให้ได้แค่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับสูงสุดไม่เกินนี้ก็เป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ